สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้า ซอยท้ายนา กะตะ ตำบลกะรุน มาดูวันคู่วันขี้กันอีกรอบ ก็ยังมีบ้าง ดูครับ การจอดรถ นี่แน่นเลยครับ ไปดูชายหาดกะตะนะครับ วันนี้ลงหาดกะตะ นกเขา ชายหาดกะตะนะครับ จะเป็นวันเวนะครับสำหรับชายหาดกะตะ วิ่งรถทางเดียว นักท่องเที่ยว เยอะครับ ธรรม ธรรมชาติสวย โรงแรมคลับเมดนะครับ ซ้ายมือ ยาวมากของคลับเมด บรรยากาศสวยๆยามเช้า อากาศสดชื่น ริมทะเล
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่ โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
ครับ เทศบาลตำบลกะรนนะครับ ฝั่งขวามือก็โรงแรมบิยอน ซ้ายมือไปป่าตองนะครับ ขวามือก็ ไป แหลมพรหมเทพกะตะน้อย จุดชมวิว ซ้ายมือออกถนนประตัก ขวามือ แหลมพรหมเทพกะตะน้อย การจอดรถมอเตอร์ไซค์ ก็ต้องจอดบนฟุตบาท
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
ขาวแดงหมดนะครับ ซ้ายมือขึ้นแหลมพรหมเทพนะครับ ตรงไปจะเป็น ทางไปหาดกะตะน้อย เริ่มทำฟุตบาทให้นักท่องเที่ยว ได้เดินสะดวก แต่ก็มีแท็กซี่ครับ แท็กซี่แอปนี้เยอะมาก จอดทุกที่ ที่เป็นที่สาธารณะ หม่อมตรีวิลล่านะครับ ซ้ายมือก็กะตะการ์เด้น เสร็จแล้วก็น่าจะดูสวยงามมากนะครับ หม่อมตรี
ระมัดระวังคนเดินถนน
ทางลงหาดกะตะน้อยครับ ตรงนี้จะชันมากเป็นบันไดลง ซีวิวเรสซิเดนต์นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ สิ่งก่อสร้างที่เห็นข้างหน้าก็ของโรงแรมกะตะธานีนะครับ ก็น่าจะเปิดปลายปีนี้ ตรงนี้ฝนตกหนักๆน้ำจะท่วมตลอดครับ ตอนนี้กำลังซ่อมบำรุงโรงแรม กะตะน้อยจะเป็นซอยตัน ก็ต้องกลับทางเดิมหมดที่มา แท็กซี่ตุกๆจอด ล็อบบี้โรงแรมกะตะธานี
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่ ระมัดระวังคนเดินถนน
โอเคครับผม สวัสดีครับ